เมื่อวานนี้ค่ะเลขานุการประจำประธานกสทช.ได้มีการออกประกาศเผยแพร่เอกสารแล้วก็ในเอกสารฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์หัวก็คืองานเลขานุการประธานกสทช.ในเนื้อหาสาระเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องของการใช้อำนาจคำสั่งที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของการออกคำสั่งแต่งตั้งรักษาการเลขาธิการกสทช.แล้วก็อำนาจในการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยที่เกิดขึ้นในกสทช.ได้มีการพูดถึงบอกว่าถ้าหากปล่อยให้การกระทำแบบนี้โดยพลการไม่มีการคำนึงถึงกฎกติกามารยาทความหลงผิดในอำนาจหน้าที่เยี่ยงนี้ต่อไปยิ่งจะทำให้สำนักเลขาธิการกสทช.เสียหายเกิดความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ยากที่จะแก้ไขเยียวยาในที่สุดคือพอออกมาแบบนี้เนี่ยความสับสนก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในกสทช.นะคะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในกสทช.อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมามีการรายงานข่าวเรื่องการที่ทางกสทช.มีการประชุมกันแล้วก็มีการลงมติเพื่อที่จะให้นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลซึ่งปัจจุบันเป็นตำแหน่งรักษาการเลขาธิการ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นรองเลขาธิการกสทช.เนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการเลขาธิการแต่ว่ายังคงตำแหน่งรองเลขาธิการอยู่นะคะก็นั่นหมายความว่ามีการสั่งปลดนั่นเองพูดง่ายๆแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะเลขานุการประจำประธานกสทช.ได้มีการออกประกาศเผยแพร่เอกสารแล้วก็ในเอกสารฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ หัวก็คืองานเลขานุการประธานกสทช.โดยในเนื้อหาสาระเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องของการใช้อำนาจคำสั่ง ที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของการออกคำสั่งแต่งตั้งรักษารักษาการเลขาธิการกสทช.แล้วก็อำนาจในการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยนะคะที่เกิดขึ้นในกสทช.แล้วก็ได้มีการพูดถึงบอกว่าถ้าหากปล่อยให้การกระทำแบบนี้โดยพลการไม่มีการคำนึงถึงกฎกติกามารยาทความหลงผิดในอำนาจหน้าที่เยี่ยงนี้ต่อไปยิ่งจะทำให้สำนักเลขาธิการกสทช.เสียหายเกิดความขัดแย้งไม่แบ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ยากที่จะแก้ไขเยียวยาในที่สุดคือพอออกมาแบบนี้เนี่ยความสับสนก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในกสทช.นะคะโดยทางฐานเศรษฐกิจเนี่ยได้มีการสอบถามกับผู้ที่ลงนาม
อืม อืม ค่ะ
คือพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุข
ค่ะ
ซึ่งเป็นเลขานุการประจำประธานกสทช.ถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทางคุณประเวศเนี่ยก็พูดในลักษณะที่ว่าการที่จะสั่งปลดหรือสั่งแต่งตั้งอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มีคนเดียวที่ทำได้
อือฮึ
ก็คือประธานกสทช.เพราะฉะนั้นในจดหมายฉบับนี้ในข่าวประชาสัมพันธ์ฉบับนี้เนี่ยจึงมีการพูดถึงเรื่องนี้ในตอนท้ายแล้วก็บอกว่าขอประกาศให้พนักงาน
อืม
สำนักงานกสทช.ทุกคนทราบโดยทั่วกันว่าจนกระทั่งบัดนี้ ก็ประธานกสทช.เนี่ยยังไม่ได้มีคำสั่งยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งแต่งตั้งนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลจากการเป็นรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.
อื ม ค่ะ ก็คือว่าก็ยังทำหน้าที่ต่อนะคะ แล้วก็บอกว่ายังไม่มีคำสั่งแต่งตั้งนายภูมิสิทธิ์มหาเวชสิริ รองเลขาธิการเพื่อมารักษาการแทนเลขาธิการกสช.แทนนายไตรรัตน์นั่นเอง
เออนั่นค่ะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในกสทช.อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าหากดู บอร์ดกสทช.หรือว่าคณะกรรมการที่มีการประชุมไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ออกเป็นมติว่าจะมีการปลดคุณไตรรัตน์ออกเนี่ยมาดูค่ะ
ค่ะ มติ อืม
มีสี่ท่านที่มีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ให้หยุด ค่ะ
คนแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นกสทช.ด้านกิจการกระจายเสียง
ค่ะ
พลอากาศโทดรธนพันธ์รายเจริญ
ค่ะ
ด้านกิจการโทรทัศน์อาจารย์พิรงรองรามสูตร
ค่ะ ด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ อาจารย์สุพัฒน์สุพัชลาไสย แล้วก็ด้านกิจการโทรคมนาคมค่ะ รองศาสตราจารย์ดรสมภพภูริวิทย์ไกรพงศ์ค่ะ
ส่วนงดออกเสียงมีอยู่สองท่านด้วยกันก็คือประธานกสทช.นะคะคุณหมอสรณบุญไบรชัยพฤกษ์
ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านส่งเสริมเสรีภาพประชาชนค่ะ คุณต่อพงษ์เสลานนท์
มีท่านหนึ่งที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
อืม อืม
นะคะก็คือกสทช.ด้านกฎหมายพลเอกณัฐธรเพราะสุนทร
ค่ะ อืม
ทำให้เราเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็อาจจะดูได้จากเสียงของกสทช.ที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรแต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าการที่คุณไตรรัตน์เนี่ยถูกสอบสวนอยู่ด้วยเนี่ยเมื่อสักครู่ในจดหมายเนี่ยคือนักข่าวก็อาจจะเพิ่งทราบเหมือนกันเพราะว่าในตัวจดหมายที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาเนี่ยมีพูดพูดถึงเรื่องของการตั้งอนุกรรมการในการสอบสวนเรื่องของการให้เงิน
อื ม ค่ะ
จากกองทุนกทปส
อือฮึ
หกร้อยล้านบาทไปอุดหนุนค่าลิขสิทธิ์บอลโลก
ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ใช่
อืม
แต่ว่าก็เป็นมติกสทช.เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วทำไมถึงมีการสอบสวนเดี๋ยวเรื่องนี้จะตามมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นในกสทช.แต่ทีนี้มีหลายคนตั้งคำถามค่ะคุณผู้ชมคะกสทช.นี่เป็นองค์กรอิสระที่ตราขึ้นตามพรบมีกฎหมายรองรับนะคะในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของเงินรายได้ต่างๆเนี่ยก็ถือว่า
อืม ค่ะ
เป็นองค์กรอิสระที่มีสตุ้งสตางค์เยอะพอสมควร
ค่ะ
ดิฉันไปเปิดในเว็บไซต์เขาก็มีการ
รายได้รายจ่าย <chuckles>
ออกประกาศไว้อย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
ปีหกห้าโอ้โหนี่ตั้งแต่ปีห้าสองที่มีการตั้งมาเนี่ยมีรายด้งรายได้อะไรมาจากไหนบ้าง
อืม ๆ ค่ะ
ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขียนเป็นเลขไทยก็เลยให้ทีมงานเนี่ยเขียนมาเป็น
อา
เลขอาราบิกแทนนะคะ
อาราบิกค่ะ
รายได้ของกสทช.ในเดือนพฤษภาคมปีหกหกเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่เอาถ้าพูดก็จะมีการจำแนกว่าเป็นกสทช.แล้วก็เป็นสำนักงาน
สี่พันสี่ร้อย ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ารายได้เดือนพฤษภาคมเนี่ยมาจากสำนักงานอย่างเดียวซึ่งถ้าหากรวมแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่พัน กว่าล้านเลยนะคุณผู้ชมได้มาจากไหน ได้จากค่าธรรมเนียมใบอนุญาตจัดสรรคลื่นความถี่
อืม เป็นหลักเลย
นะ แล้วก็จะมีรายได้หรือผลประโยชน์ที่ได้จากการดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่นะคะแล้วก็อันนี้ยังมีนิดนึงจะมีรายได้เรื่องของการประมูลคลื่นความถี่แล้วก็การใช้วงจรดาวเทียม
ค่ะ ต้องความถี่ อันนี้ สี่พันเจ็ดร้อยล้าน
ซึ่งจะไปรวมในช่วงปลายปีทั้งหมดเนี่ยก็คือสะสมประจำปี
อืมๆ ค่ะ
ของสำนักงานกสทช.รวมถึงกสทช.เองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ล้านกว่าบาท
ค่ะ
ไม่น้อยเลยนะ
ใช่
มีเยอะมากส่วนดูด้านรายจ่ายบุคลากร
อืม
มีอะไรบ้างคุณลลิตา
รายจ่ายบุคลากรนะคะ ก็จะมีในฝั่งนะคะของสำนักงานกสทช.นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าหนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่ง หนึ่งล้าน
อันนี้อันนี้กสทช.เนี่ยคือหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท
ค่ะ หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท
อ่าในเดือนเดียวนะคะแต่อยู่ที่สำนักงานเนี่ยมีค่าใช้จ่ายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน
ค่ะ ห้าสิบสามล้านนะคะ แล้วก็รวมๆกันก็คืออยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นรายจ่ายบุคลากรทั้งนั้นเลยนะคะ
บุคลากรเป็นหลักเลยใช่
นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมคะในช่วงปลายปี
ค่ะ อืม
ถัดไปเลยนะคะอันนี้คือเดือนพฤษภาคมอ่าเดือนธันวาคมนะคะรายได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สามหมื่นสะสมนะ
สามหมื่นแปดพัน ค่ะ สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันอืม
หกร้อย ล้านบาทค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรายจ่ายอยู่ที่ประมาณสักสี่หมื่นสี่พัน
อืม สี่หมื่นสี่พัน
กว่าล้านนั่นเท่ากับว่าปีนี้ขาดทุนนะ
ค่ะ ขาดทุนค่ะ รายได้น้อยกว่ารายจ่าย
อ่าเพราะว่า ถูกต้องนะคะก็ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบอนุญาตต่างๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็มีการสั่งเวฟไปบ้างคือไม่ต้องจ่ายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามในรายจ่ายของกสทช.ในแต่ละหมวดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีเงินเรื่องของการจ่ายเข้ากองทุนกทปส.การจ่ายเข้ากองทุนเทคโนโลยีการจ่ายเข้ากองทุนสื่อสร้างสรรค์ต่างๆหนึ่งในนั้นที่เป็นปัญหาที่เราเคยถกเถียงกันนั่นก็คือกองทุนกทปส.หรือว่าไอ้กองทุนที่เอาเงินหกร้อยล้านบาทเนี่ยไปใช้จ่ายเรื่องค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่ามีสตุ้งสตางค์เยอะไหมนี่เยอะนะมาดูสถานะเงินคงเหลือของกองทุน
อืมแต่ละปี ค่ะ
นะคะปีหกสอง สี่หมื่นเก้าพัน ล้านปีหกสาม
ค่ะ
ห้าหมื่นสี่พัน ล้านปีหกสี่หกหมื่น
หกสี่หกหมื่นสี่พัน กว่าล้าน แล้วก็ปี หกห้า หกหมื่นสามพัน กว่าล้าน
ค่ะนี่เป็นเพียงแค่กองทุนเดียวนะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของรายละเอียดของกสทช.ถือว่าเป็นองค์กรอิสระที่ต้องมาดูแลเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่งจะมีการปรับเงินให้กับบุคลากรของสำนักงานกสทช.ไปเมื่อช่วงปี
อืม ค่ะ อืม เงินเดือน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะอืมเอาละค่ะในรายละเอียดเดี๋ยวจะได้ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับกสทช.ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่